เก้า อืมปกติดี หนึ่งสามห้า แปดแปด
แปดเก้า
จ้า
ปกติบ่
ปกติอยู่นะ
นั่น
ติ
จ้า
ระว่าบักไฟ
บ่หลายดอก
ระว่าบักไฟใหญ่ย่าน
ปกติดี บ่อย่าไปย้าน
อะกะโยคะ
ดีเด้แม่บ่ได้กินยาเนาะ บ่มีโรคมีภัยได้กินเออ
แม่นดีอยู่สาธุบ่ได้กินจักเที่ย
แข็งแรงดีอยู่
คือไม่เป็นหยังไง
อยู่ดีแข็งแรงเลยเนาะ
ไปทำบุญอยู่ผู้ซุมื้ออย่าฟ้าวด่วนเอาหนีเถาะ
<laughs> อยู่ดีแข็งแรงเนาะ
มีผู้เลี้ยง อืม
อันนี้ล่ะ
เฮาก็ดีใจ
อืมแม่น
ถามมากินข้าวกับหยังซื่อๆก็ดีใจเว้าซื่อๆจังซี่ล่ะ เพราะว่าก็มีแนวกินเขาก็เฮ็ดไปท่าอยู่
อ่า
เป็นจั่งซั้น
เออ
ลูกเต้ามาได้กินข้าวไปจั่งซี้ก็ดีใจ แม่ในใจแม่เป็นจั่งซั้นดีเด้อ
อืม
คนว่าไปทำบุญบ่ได้บุญเพียงสิบ่ได้ได้จั่งซี้แหล้ว
แต่ว่าอั่นสำรวจมาหลายมีแม่ผู้เดียวบ่ได้กินยาหยังมันคือดีแท้ซั่นติเออ
ติ อุ้ย
แข็งแรง บ่เห็นว่าได้กินยาเบาหวานความดัน
ความดันก็บ่โอ้เบาหวานก็บ่มี
อืมดีดีบ่มีโรคมีภัยแข็งแรง
เป็นตายืนไปหน้าอยู่
ยืนยืนตัว
ร้อยกว่าพู้นล่ะ
<laughs> เนาะแม่ <laughs> ร้อยกว่า
เอานกจะก่อจะก่ออยู่ก็สิบ่แข็งแรงอยู่ติเนาะลูกหลา
<laughs> จ้า เอาบัดนี้สิกลับเด้อบัดนี้
เออ
อ่าสิไปช่วยส่งหมอเพิ่น
ติ
จ้ะ